จะกล่าวกลับจับความถึงวัดว่าพระตันเจ้าตาวินยู ผู้ที่เป็นเจ้าวัด มีหน้าที่อบรมพระนุทิศเราตั้งจิตเป็นกุศล นี่คือจริงตานัด ตุกกำเจ้าไม้พันเปลดูแลวัดพอคอยจัดอบรม กว้าวแต่บ่มวินัย เกิดมาเป็นมนุษย์หน่วยนาอย่าลงผิดตรงตั้งจิตให้แน่ชัด เราควรฝึกหัดดัดนิสัย องค์โยคีมีความตามตั้งใจ ให้ลูกใหญ่รู้กุศล หน่วยนาเป็นคนดี โออันมนุษย์ทุกคนที่เกิดมา โอต้นหนุ่ยเออแสวงหาถึงความทุกข์ มนุษย์เราเกิดมาแสวงหาถึงความทุกข์แต่ความทุกข์ยังติดตาม เราจะหนีไปข้างไหน แต่สติสำคัญหน่วยนากว่าสิ่งใดทำอะไรให้รู้คิด เราควรรู้ผิดใจ อ่าดิลูกเอ้ยไอ้ตูน ตลอดไปตึงไอ้นู่นนุยแหละก็ไอ้เตียงลูกติดปอตั้งสามคน ภายในวัดตรงนี้ลูกเอ้ยก็เรียกอ่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมก็เรียกกันว่าวัดหาดแก้ว วัดเรานี่ลูกเอ้ยชาวบ้านเรียกติดปากกันว่าวัดแต่ความจริงแล้วมันยังไม่ใหญ่เป็นวัดแต่ชาวบ้านเราพอเห็นว่าปลาอยู่เลยเรียกเป็นวัดทั้งปี ตรงนี้ยังเป็นสำนักสงฆ์เลยลูกเอ้ยสำนักสงฆ์สถานที่ที่ นักบวชเข้ามาอยู่มาปฏิบัติธรรมมาฝึกจิต ก็เรียกกันว่าสำนักสงฆ์หาดแก้ว ครับ แล้วก็ได้วัด สำนักสงฆ์เราอีได้เป็นวัดนะครับท่านอาจารย์ สำนักสงฆ์เราอีได้เป็นวัดก็นู่นหรอกมันต้องปลอมไล่จริงไล่อย่าง นั่นแหละเราต้องมีโบสถ์ อันนี้เราต้องมีการจัดไอ้มีมีโบสถ์มีเพหานมีโรงจัน อะไรแหละก็มีโลกมานิด มานิด ก็เรียกโลกนิมิตเอออะไรโลกไอ้ มานิดอะไร ทีนี้อันเลยลูกต่อยเป็นวัดขึ้นมาได้แต่ว่าคำว่าเป็นวัดเป็นสำนักสงฆ์เป็นสถานปฏิบัติธรรมก็มันไม่ใช่สำคัญ สิ่งที่สำคัญก็คือขึ้นอยู่กับบุคลากรผู้ที่อยู่ภายในนั้นมากว่าลูกอัน คนเราเกิดมาในโลกนี้ก็บอกแล้วว่ามันเลือกที่เกิดกันไม่ได้นะลูกครับท่านอาจารย์ อาจารย์สอนผมอยู่ตลอดเวลาว่ามนุษย์เราเกิดมาไม่สามารถที่จะเลือกเลือกที่เกิดกันได้อันนั้นมนุษย์เราไม่สามารถที่จะเลือกที่เกิดได้แต่สามารถเลือกที่จะปฏิบัติเลือกที่จะทำเลือกที่จะสร้างได้ สิ่งที่มนุษย์เราเลือกได้ต้องสิ่งในชีวิตที่จะทำที่จะสร้างมันมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งทำความดี สองทำความชั่ว อะไร สองสิ่งเนี้ยควบคู่กับมนุษย์เกิดมาแล้วก็ให้มา ตัวเลือกมาเหมือนกันหมด แล้วแต่ใครเลือกสร้างจริงเลย อะไรสร้างความดีก็ได้สร้างความชั่วก็ได้ และอีกประการหนึ่งลูกเออการเป็นมนุษย์นี่เราอย่าแต่เอาโชคชะตาของเราอย่าแต่เอาปมด้อยของเราไปเปรียบเทียบกับใครมันจะเป็นเครื่องบั่นทอนชีวิตของเรา ทำให้เราคืออายุสั้นมากขึ้นครับท่านอาจารย์ อาจารย์สอนผมโดยตลอดเกี่ยวกับเรื่องนี้อ่าพอดีใจลูกอันอีกประการหนึ่งคนเราเกิดมาเป็นมนุษย์ลูกเออนะอย่ายิ่งตะนง อย่าตะนงในตัวเองอย่าตะนงในรูปสมบัติอย่าตะนงในอ่า จับที่เงินทองอย่าตะนงในสติปัญญาอย่าตะนงในพละกำลัง เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่จีรังยังยืนตั้งเป้ลูกเอออันเลย อย่าลืมตัวด้วยลาภสมบัติ เพราะเจอมันบอกอยู่แล้วนี่ดูคำว่าสมบัตินี่มันไม่ใจเก็บไว้ได้นาน สมบัตินี่อาจารย์เก็บไว้ไม่ได้นานอันเออกูยอมรับสมบัติอยู่ไม่นานจริง อันเลย เป้าแล้วคนอยากสมบัติกัน จริงกับท่านอาจารย์สมบัติอยู่โยได้ไม่นานโยได้ไม่นานลูกอันเลยเจอมันก็บอกตามตัวอยู่แล้วจมจมจมแล้วก็บัตร คนเราเกิดมาตั้งชีวิตตั้งคนปลำจ้างได้สมบัติอาจับที่เนินตองจนกระทั่งว่าไม่มีเวลาได้ใจอยู่อยู่อ่าตายไม่ใช่ได้ใจจูนเปล่าไปทั้งหมดปลำจมจมจมบ่ถึงวันตายบัตรอ่าไม่มีโอกาสได้ใจไม่ได้มีโอกาสได้เทปอ่าถึงความทุกข์กับยาเดือแรงงานที่ปลำลงทุนอันนี้คนเรานี่จับที่เนินตองไม่มีอ่าแต่อ่าไม่มีก็ไม่ใจปลื้อหรอกเออความดีนี่คือทิ้งจำกัน จนแรงย้อนเปื่อนเก่ง ในจันย้อนเปลือนเพื่อจนว่าให้คนเราจ้างความดีให้มากว่าจ้างจับที่เนินทองผมตามดีกับอาจารย์ ถ้าเตือนต้องการนี่ว่างใบดีกาสมมติว่าตัวนี้ว่างดีกาตอดติ้นตอดปลาปลาปะนี่ ผมนายนู่นุยเป็นผู้ที่จ้างความดีมาตั้งชีวิตแต่ตังไม่มี ไอ้เตงปี้มาตั้งชีวิตแต่ว่าตังยังเป็นรอยลานผมตามเวลาจนว่างดีกา จนไปกิดตึงไกลก่อนเปื่อน แกคิดถึงไอ้เตงเนี่ยมันมีกำลังทรัพย์เห็นย้อนเราสร้างความดี อันนี้พอเราคนสร้างความดีจนใจก้าวห้าบัวไปห้าคนอย่างตัง แต่จ้านนี่ต้องใจปัจจัยปัจจัยกันได้มันด้วยความไม่ตกตองก็ไม่จำดีเบื่อน นี่จนไล่จริงนี่คุยรอบอยู่นี่ก็เล่งย้อนเปือนทำไมพี่หนุ่ยอ๋อย้อนเปือนไล่จริง เออว่าเจ้าเจ้าวันปลาก็เบื่อนแปดกำที่มากำโอ้แต่ก็โจมตีนักหน้าโจมตีคน แน่จัดที่โจมตีตรงไหนอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะวิชาที่เธอหน้ากินยมกัดแยงกับความเป็นจริงเพนั่นปะล่วง น้อยวิชาปะล่วง นี่เดี๋ยวจ้านจำแต่มันกัดแย้งกับความเป็นจริงแหละวิชาชีพของจ้านนะวิชาชีพข้อไหนเลยครับพี่หนูนุ้ยที่มันขัดแย้ง กับสิ่งที่หลวงพ่อได้ให้พร่ำสอนเราทุกวันนี้ตุกก็ ไม่ต้องให้ได้มากหายหายนี่ที่นาที่นาที่นาข้อที่นาข้อหายที่จุด สีหน้าข้อเหรอครับ ในที่นาข้อมันขัดแย้งกับอาชีพจ้านเพื่อจนย้อนจนตอนนักหน้าว่าคนเราเกิดมาสร้างบุญสร้างกุศลเดี๋ยวว่าที่นาข้อจนตำหัวมันปิดอยู่เพนนั่นบ่ มันปิดตรงไหนข้อหนึ่งอะไรฮะตีนข้อหนึ่งตีนข้อหนึ่งงามการตัดตัดชีวิต อ่าแล้วมันปิดตรงไหนมาปิดไม่จนย้อนในเปื่อน้ำการตัด อันวันก่อนเดินจำได้ไหมจนยืนบาดป้านหน้าบ้านผมเราจ้องเดือน เมื่อกูใจเด็กเก่งเลี้ยงหน้ามันเพรสทันคนคน ฮะกันเล่งเลยยายคนกาจัดตัดชีวิตแต่ตรากินเพื่อแต่ปัก มันต้องมีเนื้อมั้งเนื้อก็มันต้องการจัดตัดชีวิต มันบาป ไอ้นี่ย้อนเปือน บาปแต่เบื่อมึงไม่ใจแกงเองไม่ใจกล้าเองซื้อมาแต่ลาดไอ้กูไปเจอมาแต่ลาดก็เต่ากับตรงเจอไม่พอกากากะเมื่อนกันลำบากเมื่อน เห็นไหมก่อนนึ่งพิษแล้วที่นะตอนนั้นย้อนเปือนในสร้างความดีอันนี้แต่พอหัวใจบาดไม่เหนือมั่งหัวโกรธ ไอ้ก็ซ่องกะยัง ก็จ้องเออ ไอ้ฉันอยากนึกว่าก็จ้องจนไม่พิษมันพิษตรงไหนไอ้วัดว่าจ้านเป็นตาก็จ้องห้ามหลักทรัพย์ตาไม่เกิดหลักก้องไกลอย่าเล่งว่า ผมตามเนี่ยที่อาจารย์วัด จุ่มประตูจนนั้นทำไก่เลยเต้าไม้เกณฑ์ล้วนๆ เต้าไม้เกณฑ์เออได้มาแต่น้อยตาละวัดไอ้ ตาละวัดไอ้มาเออแต่จนรู้ไหมว่าไม้เกณฑ์ที่จนเอามาทำเจ้าจุ่มตวน เออมาจากไหนดูมาแต่ก็จอกดู มาแต่ก็จอกเอออันนี้หลักหลักเพื่อ ฉันว่าเออ ป่าไม้ไอ้ ปูมัวตายอันที่ช่วยใจดูคนเคย เบอร์นูไป มาจริงก็ทำหนังสือมาว่าตรงการก็มาให้จำนวนยี่สิบตน ป้ามาเพื่อจัดการ บูรณะหรือทำตรุมประตูวัดก็ตุ่มแม่จนที่ตนเยอะเออแต่เลือดจนว่าดูที่บกตนก็ป้ารับบานหันเลยตากับก้องลัก หัวปิด ไอ้ลักซื้อก็เอามาไหว้ไหว้กับคนนี้มาไหว้เดินว่าก็ลัก โบแกใจองบ่ล่วงเราใครอะบ่ล่วง ก็ทำตรุมประตูก็โบเด้เจ้าตูเราเด้อไม่ไปยุ่งที่เจ้า เออถ้าวัดป่ามาตุมาหยัดแบบละน้อยขึ้นกันโพลงหูเลื่อมอยู่เจ้ตัว โบแกใจเอิง อัน กูไม่จ่ายปิดเองว่าก็มาไหว้ก็จ่ายเตินก็ทำเตินเป็นนอมินีใช่ปุ๊บ ทำเตินเป็นต่างป้านใช่ แต่ก็ตามก็ยังพระไม่เคยได้ผิดลูกเมียใครพระไม่เคยประพฤติผิดในกามใช่พระไม่เคยประพฤติผิดในกามนะครับพี่หนูนุ้ยกูยอมรับว่าพระไม่ประพฤติผิดในกามจริงแต่ข้อนี้เตือนนั้นผิดจัดจัด เห็นไหมมีงานวัดแต่ละที่เตือนคำไว้จัดการ บนพระนักเทศเจอดังๆเทศดีๆมาเทศมาให้ญาติโยมได้กว้างไม่มีพุทธ เตือนเลยพอมีอ่านในวัดไอ้พอมีงานในวัดมีกิจกรรมในวัดพระได้รับดนตรีพระได้รับแท็ก และอาจารย์ประพฤติผิดในกามตรงไหนเตือนไม่ได้ประพฤติจริงแต่อาจารย์แต่ว่าเต่าก็มีส่วนรวมในการส่งเสริมอันนี้ให้มีการกระทำความผิดต่างเพศ นี่จะส่งเสริมให้ผิดต่างเพศตรงไหนอย่าลืมนะพอมีงานในวัดตอนคิดเลยอาจารย์ มีงานในวัดมันเกิดการดิ้นการเด้งการมึนการเมา และพ้นทุดตายกี่นี่มันเด็กๆที่มาเต้นกันเป็นโกโก้ พอมาเป็นโกโก้เกิดการมึนเมาทีนี้ว่างอีกกับบ้านตรงนั้นได้กันกี่โกมั่ง ไปในวัดเตินเตินไม่ได้พิษในกามจริงแต่เตินต้องเริ่มไม่มีการปราปุดพิษในกาม เพราะมีการจัดงานในวัดมีการรับดนตรีเข้ามาเล่นมาแสดงทำให้เกิดการยั่วยุกิเลส อ่านานานก็ตามพิจารณากูยอมรับจริงแต่ว่าเรือยั่วยุ แน่ยอมรับเรือจริงอันวันก่อนอาจารย์จำได้ไหมปีแล้วตรงกลาง ตรงกลางอาจารย์ก็รับ ดนตรีคม พอรับดนตรีคมมาแล้วทีนี้ก็ตามปัญหานี่คมเอา พอคมเอาตามปัญหาอาจารย์ว่าคนนู้นคนนี้มาย้อนว่าแดนเซอร์มันจะตรงคนกัน นุกเปลี่ยนตรงกลางอ๋อนุกกลั้นน่ะเลยไอ้เต็งตรงกลางอมนุกกลั้น เต้นกันที่ว่าเมื่อเราหนุ่ยเล่นกับโต๊ะว่ามีการตรงเริ่มต่างเพศ ใกล้ไปได้กันในวัดเราลุย เปลี่ยนเพราะว่า อาจารย์กับผมเต้นเหนื่อยเหนื่อย พอเต้นเหนื่อยเหนื่อยหน้าเวทีก็ปรากฏว่าเจ็บเหี่ยวก็เดินไปเหี่ยวที่ในสนามลานจอดรถ อ๋อรถมากเปลี่ยนรถมาก จังว่าที่ผมก้าวไปเหี่ยวต่ำไตรูดทิปหลอกกางเกงเหี่ยวจนว่าปรากฏว่ามียิ่งใจกูนึง ไอ้ตัวยิ่งเงินคิดว่าไม่ความว่าตอดคลึงตอนยืนเกาะไต่กระบะ ไอ้ตัวใจเจ้ยมาแต่ลังผมขึ้นไปปั้นไปเห็นบอดี อะไรด้านนั้นผมนุกแต่เปือนกับผมได้ร้อยกัน ได้ร้อยเพื่อกันในก็น่าที่ผมเห็นเด็กเมากันอยู่กลางรถก็ไม่ตีว่าปลื้มผมกันนุกนุกผม ผมโกไปทันทีว่าโอ้ว้าวว้าว อันรู้ตำปลื้มปนันกับลาดเจ้าเราอะ กันนี่ตัวใจตกใจตอดเหลน ออบกางเกงเหลนกางเกงในได้ผมเราบ้า ผมได้เกงในตัวก็ปรากฏว่าผมก็เดินก้าวไปอ่ะตัวยิ่งเนี่ย อ๋อตัวยิ่งอย่างกอกาบาสอบอยู่เลยเออก้าวไม่รู้ฮะก้าวกันมืดมืดแต่ว่าเห็นแวบแวบก็น่าว่าก้าวอันนี้เออเดี๋ยวจะก็อุบาทกันนะอ้าว ใช่อย่าเป็ดนูปลานั่นปลากับปลือ กันเนี่ยลกไหนติง การหลังจากที่ผมก้าวไปแล้วก็ปรากฏว่าตำเปลือลูกรูปเล่นแล้ว ลูกตูบเล่นเอออย่างแต่ตัวยิ่งมันก็ตั้งเกินตั้งไงก็กลัวปันนีนะน้องเออปีไม่บอกเคย อะไรเหตุการณ์ที่เกิดปีเต็งกันหมดแต่ปีไม่บอกเคยก็ไอ้นู่ตำก้าว่าที่เลือกไอ้ไอ้ผีนะว้าว มึงได้ต่อนั่งเลยนะต่อนั่ง ไอ้เกี้ยว นี่รุ่นนี้แหละอย่างเกี้ยวเลยปลาได้เปรตต่ำกับก้น เออนี่นู่นนู่นเร่งว่ากูไม่มีไม่ได้ปลาปุดปิดในกามแต่กูมีก้นรวมมันนั่นเลยการในตนมีการส่งเสริมไม่ปลาปุดปิดในกาม เพราะว่าตนมีการเอ่อก็เรียกว่าจัดอ่านยั่วยุกิเลสให้กับเยาวชน ถูกไหมครับ เอาไอ้กูยอมรับแต่จันกอซี่ว่าอย่างลาวอ่ะสิ้นกอซี่ได้หรอกข้อสี่ห้ามพูดเท็จครับอันนี้ปลาไม่เคยพูดเท็จอย่าเล่งว่า กอเนี่ยนักแต่เปือน ในปลาพูดเท็จเพื่อไอ้ปลาไม่พูดเท็จเพื่อบทกอนี่นักที่สุดแต่ละปีแต่ละปี แต่ละวัดเอ็นไม้เราแต่มีการจัดงานขึ้นไปในวัด ก็มีกิจกรรมโฆษณาชวนเชื่อกัน ทำบุญกันนะโยม ตายแล้วได้ขึ้นสวรรค์ทำมากได้ขึ้นมากทำน้อยได้ขึ้นน้อย เอานะโยมช่วยกันนะทอดป้าป่าลอยกว่า ป้ารอกไปติดก็ไปบนวัว ป้ารอกไปติดเรียบร้อยต่อใต้เชือกตก ขึ้นไปบนลังกาโบสถ์เอาละป้าป่าลอยกว่าลาตายเราจะได้ขึ้นสวรรค์ ติดกันเลยคน อันปาดเบียร์ไปจึงติด ติดตังเจ็ดก็มัวอธิษฐานไม่ทันเอ่ยหน้าที่พระนุจักลงมาไว้เนี่ย คนเปรตได้ขึ้นวันกับหลอกกัน ก่อนเลยอกจัดจัดตนโฆษณาชวนเจือปูดเต็ดปูดอก แกก็นี่จันก็ไม่เคยปิด ก็ฮะก็บอกเลยว่าตุราไม่รายามาจับตาบ้าคนเราห้ามดื่มตุราไม่เลยก้องมึนเมา เตือนนั้นตาถ้าว่าเตือนรอตานก็นี่อาจารย์กับเตือนตากับดูโต๊ก ดูโต๊กก้อยดูโต๊กผู้มีพระคุณ เออนี่ตาจารย์เล่งห้ามการกินเหล้านี่ตากับจารย์ เนื่อยปันเปลือหน่อยพอล่วงห้ามกินเหล้าดูโต๊ะผู้มีพระคุณเปลืออาจารย์กับวันก่อนที่ว่าลมพัดโรงจันลังกาโอน ตัวนายจังมาตีก็เอาแต่ได้ จังเอาเซ่เบิ้ลซ้อมลังกามาเซ่โดน จังเอาที่เบิ้ลเออ ได้ได้จอมไหมตกลงฮะได้จอมไหมไม่ไม่ต่างซ้อม เดี๋ยวเจ็ดกับก้อยอะฮะเจ็ดกับก้อยเจ็ดกับไอ้เรื่องจองบนนี้เป็นช่วยกัน ไหนว่าจองไป ไหนว่าโกนไป เต้กนบนนี้เป็นช่วยก็เอากี่เบิ้ลไม่ไม่จะเอากี่เบิ้ลอันนี้ เหล้าต้องกลม ลืบ รอที่เบิ้ล คนกินเหล้าจนดูอ่าอ่าพยายามประนามเรื่องการกินเหล้าเรื่องการดื่มตุนาไม่ได้พ้นทุดตายไปติดต่อจังก็เอาที่เบิ้ล เตือนไม้ต่างจางพ้นทุดตายอ่าโรงจันเตือนมาเจ็ดหัวเจ็ดกับเหล้าต้องคูด นี่เตือนเต่ากับเนรกุล เออ หลายๆจริงนี่อาจารย์เราบางนี่ต่อตานหลวงพ่อเลยครับพี่หนุ่ยกับต่อตานหลายจริง อันผมเปิดเข้าไปเลยยูทูบเป็นกดติดตามลำไยไอ้ตรงคำอยู่ โอ้นี่อาจารย์ติดตามลำไยไอ้ตรงคำโอ้ก็ชอบก็ เออติดตามลำไยไอ้ตรงคำอย่าไปกาดไม้เลยปีหน้าว่ามีงานวัดแล้วก็รับนั่งเออ ไม่เอาแล้วอาจารย์เรานั่งลุงโนรารับข้าวในวัด อันนี้นั่งลุงโน นี่โตแต่ปลาก็ไม่ได้นี่กูกัดแรงแล้วมันปากขึ้น นักหน้าโบดังลุงโบโนราโบทิลปินแต่ว่าแรงว่าเออเออปลาใจแกไม่การอุปการะเราปลอมตลอดเราปลอมตะเบอ ในการที่จะต้องเริ่มศิลปินแต่อย่าลืมนะการที่ว่าเราอีไอก็ไปรับด้วยก็ป้าเข้ามาอยู่ในวัดศิลปินก็ต้องมอง ว่าตัวเองมีความสามารถคนไหนมีการพัฒนามั่งไหม จานไม้นี่กันลงทุนจ้ำเบิ้ลอ่าลงทุนจ้ำเบิ้ลรับนั่งไอ้มานั่งใหญ่เทพอุจันไม่เอา นั่งใหญ่เทพเพื่อกวางเทพเอามาเล่นตามเทพลงทุนจ้ำเบิ้ลมันไม่กลุ่ม อันทีนี้มาจะโทษว่าพระไม่ให้การ ไปเลยลำไยอ๋อลำไยมันร้อยจ้ะ ลำไยไอ้ต้องกำตาปากเข้าในวัดปีนี้รับรองได้ฉันว่าเก็บบักตู้ได้ไม่ตำแต่เซ่แซ่ อันมันอาบัตินั่นกูไม่ได้เล่นในเรื่องราวมอกไก่เปรต การที่ฉันจึงจอบลำไยไอ้ต้องกำนี่เพราะว่ามันเป็นนักร้องแกมีความสามารถ มีความสามารถนะครับหลวงพ่อความสามารถเด้อ ตั้งใจเพลงแต่ห้องได้ลำไยร้องร้อยปี อีกประการหนึ่งเอ่อติ้งที่ว่าลำไยไอ้ต้องกำทำมันเป็นระบบ เป็นระเบียบเป็นมาตรฐาน มึงจำได้ไหมรอบก่อนที่ว่ามีอันตดป้าป้าในวัดรับดนตรีกลม เรารับดนตรีกลมห้างเครื่องมาเต้คนคนห้าร้อยสองพัน ดนตรีกลมสามพันห้า ป้าเดนเตอร์มาเต้นเรียบร้อยอย่าปอมมือควัดไปคนติดคนตั้ง ไม่เป็นระบบ เราคนรับคำเตี้ยความรู้สึก แต่ลำไยไอ้ต้องกำนี่ร้อย เออจำใจเพลงก็เอ็มป่ามันทำมาตรฐานเลยร้อยเป็นนี่บางนี่ดังขึ้นเพลงหนึ่งเหล่าเออที่เป็นที่ยอมรับ ซึ่งเพลงที่ดังตอนนี้เป็นที่ยอมรับลำไยไอ้ต้องกำรองหน้ากว้างเพลงไอ้ไรอ่ะยายแหลมนี่ตอนเป็นสาว <laughs> ผิวขาวตากลมผมยาวร้อยไม่ยกควันก็ อันนี้ไม่ร้อยเพื่อลำไย ลำไยไอ้ต้องกำก้าวมาจันว่าต้องเรียกได้ได้ให้กับวัดและอีกประการหนึ่งลำไยก้าวมาอ่าบทเพลงมันน่ากวังอาทิเจนของแท้กูเป็นของแท้ไม่เชื่อให้เข้าไปเลยบ้านแม่ไปเลย ลำไยกูเลย ก็เจอกันหวงกันได้โจมใจลำไย มาโลปีนี้กูลำไยนู่นแหละ นะลูกนะมึงอยากโกรธ